คุณคิดอย่างไรกับปัญหาเหล่านี้
ทำไมขยะเยอะอย่างนี้อ่ะ
ใช่ใช่สกปรกมากเลยเราช่วยกันเก็บกันดีกว่า
ปนกันไปหมดด้วย
เพราะพวกเราไม่ใส่ใจกันไง เห็นถังขยะก็แบบทิ้งเรี่ยราดหมดเลย
งั้นเราช่วยกันแยกขยะกันเถอะ
สวัสดีครับทุกท่าน คุณกำลังมองหานวัตกรรมที่สามารถแยกขยะได้อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นคุณมาถูกทางแล้วครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ นวัตกรรมใหม่ นวัตกรรมแห่งโลกอนาคต ถังขยะอัตโนมัติ คุณสงสัยกันใช่ไหมครับว่ามันมีประโยชน์อย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังประโยชน์ของเจ้าเครื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ
รู้ไหมคะ ทำไมเราถึงมีความต้องการต่อนวัตกรรมนี้ เพราะมนุษย์ทิ้งขยะเป็นจำนวนมากในทุกๆวัน เป็นสาเหตุของการทำลายระบบนิเวศอย่างหนึ่ง การไม่ใส่ใจในการแยกขยะของมนุษย์ทำให้การนำขยะเหล่านี้ไปย่อยสลายต้องมีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการไม่คัดแยกขยะก่อนทิ้ง ทำให้ขยะทับถมกันและส่งกลิ่นเหม็น ซึ่งนวัตกรรมนี้จะช่วยลดปัญหากลิ่นขยะที่สะสม และการคัดแยกขยะทำให้ง่ายต่อการนำขยะเข้าสู่กระบวนการย่อยสลาย และลดการย่อยสลายขยะด้วยการเผาและการทิ้งขยะลงทะเล เพราะทำให้เป็นพิษต่ออากาศและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้นวัตกรรมนี้ยังช่วยเหลือสุนัขจรจัดที่แย่งชิงอาหารจนก่อความวุ่นวายให้เราได้ด้วย นวัตกรรมนี้เหมาะกับหน่วยงานเอกชนและหน่วยงานราชการ โดยการวางไว้ในสถานที่ต่างๆที่เป็นจุดรวมคนและสุนัขจรจัด เช่น สวนสาธารณะ โรงเรียน โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย เป็นต้น ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากนวัตกรรมนี้ หนึ่ง ลดการหมักหมมของขยะ สอง ไม่เปลืองแรงคนงานในการแยกขยะ สาม ขยะที่ผ่านการคัดแยกแล้วง่ายต่อการนำไปย่อยสลายในกระบวนการต่างๆ และสามารถนำขยะบางชนิดที่คัดแยกแล้วไปรียูสหรือรีไซเคิลได้ รวมถึงขยะเปียกที่เป็นเศษอาหารสามารถหมักหรือทำปุ๋ยได้ด้วย สี่ สามารถนำเงินที่ได้จากการขายปุ๋ยและพลาสติกส่วนหนึ่งไปซื้ออาหารเพื่อช่วยเหลือสุนัขจรจัดได้
เห็นไหมคะว่านวัตกรรมเครื่องนี้ดีขนาดไหน แต่เอ๊ะ เรายังไม่รู้กระบวนการการทำงานของมันเลยงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เรามาทราบกระบวนการทำงานของถังขยะอัตโนมัติกันค่ะ โดยการทำงานของนวัตกรรมนี้ เป็นกระบวนการขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรก นำขยะใส่ลงไปในช่องเครื่อง หลังจากนั้นขยะที่ทิ้งลงจะไหลผ่านสายพานจนถึงสายพานแนวตรง เมื่อถึงสายพานแนวตรง ขยะจะกองรวมกันทางขวาของเครื่อง เมื่อระบบ เอ ไอ สแกนประเภทของขยะ สายพานจะเคลื่อนที่ช้าๆ เพื่อให้ขยะกระจายตัว และให้ เอ ไอ สแกนง่ายขึ้น หลังจากเริ่มสแกน ขยะแต่ละประเภทจะเคลื่อนตัวลงไปในช่องถังขยะที่แยกไว้ภายในเครื่อง โดยผ่านสายพานแนวดิ่งที่เชื่อมต่อถึงถังขยะประเภทนั้นๆโดยตรง ในขณะที่ระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบ เอ ไอ กำลังดำเนินการคัดแยก กระบวนการต่างๆจะแสดงผลผ่านหน้าจอที่เครื่อง โดยระบุถึงสิ่งที่ทิ้งลงมามีขยะประเภทใดบ้าง และบอกข้อมูลการกำจัดขยะต่างๆ คือ ถังขยะทั่วไป ถังขยะรีไซเคิล ถังขยะเปียก และถังขยะอันตราย โดยขยะทั่วไปจะเป็นขยะประเภทถุง หลอด ถุงขนม ทิชชู่ เป็นต้น ถังขยะรีไซเคิล เป็นประเภทขวดพลาสติก เศษเหล็ก แก้ว กระดาษ เป็นต้น ถังขยะเปียก เป็นประเภทเศษอาหาร ผัก ผลไม้ต่างๆ เป็นต้น และขยะอันตราย เป็นประเภทถ่านไฟฉาย หลอดไฟ แบตเตอรี่ เป็นต้น ในส่วนขยะรีไซเคิลและขยะเปียกที่หมักเพื่อทำเป็นปุ๋ย สามารถนำไปขายเพื่อเป็นรายได้ โดยรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปซื้ออาหารเพื่อสุนัขจรจัด เมื่อกระบวนการคัดแยกขยะเสร็จสิ้น ระบบจะทำการเปิดช่องที่บรรจุอาหารสุนัข เทลงมาในภาชนะในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อให้อาหารกับสุนัขจรจัดได้กิน นวัตกรรมนี้มีประโยชน์หลายด้าน ทั้งประโยชน์แก่สัตว์และประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม และนวัตกรรมนี้สามารถแยกขยะได้อัตโนมัติ ซึ่งประหยัดเวลาลดแรงงานในการคัดแยกขยะ และทำให้ง่ายต่อการนำไปย่อยสลายด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับนวัตกรรมของเรา นวัตกรรมเพื่อโลกสะอาด ถังขยะอัตโนมัติ หากคุณสนใจตอนนี้สามารถสั่งซื้อกับเราได้ที่ Facebook Fanpage Automatic Trash underscore th Line at หนึ่งสองสาม underscore automatic trash และโทรศัพท์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พิเศษสุดๆ หากสั่งซื้อกับเราตอนนี้ ท่านจะได้รับประกันไปอีก ห้า ปีเต็ม อย่ามัวลังเล อย่ามัวรอช้า หากคุณสนใจรีบๆสั่งซื้อกันเข้ามานะครับ Automatic Trash ถังขยะอัตโนมัติ โลกสะอาดทำได้ด้วยมือเรา